วันนี้เราอยู่ในเกมTravellers Rest นะฮะ เป็นเกมคล้ายๆกับ Stardew ฮะเห็นว่ามันเป็นเกมแนวเชิงปลูกผักตีมอนอะไรพวกนี้นะ ก็คิดว่าน่าสนใจดี น่าเล่นดีนะหาเกมชิวๆเล่น <laughs> ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาพัฒนาเสร็จหรือยังนะฮะ เห็นว่ามันยังไม่เป็นเวอร์ชัน1เลยนะนี่จะเป็น 0.6 เหรอฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไป let's go เนี่ยเหมือน Stardew เลย <laughs> ทำไมคล้ายๆกันเลยวะ เฮ้ยทรงผมอันนี้นี่มันโคตรนักผจญภัยเลยวะอันเนี้ยเฮ้ยโคตรเฟี้ยว จะปิดตาทำไมนี่ เสื้อของนักผจญภัยมันต้องเป็นเสื้อนี้เนี่ย <laughs> เนี่ยเสื้อของนักผจญภัยเลเวล1เลยฮะ ในอนิเมะ โอ้โห ใช่เลยอันนี้ โอเคฮะ ไป ลุย หล่อเฟี้ยวแล้วอันนี้ ไป let's go มาแล้ว เกมอยู่ในช่วง early access นะฮะ อ๋อ เป็นช่วงแบบยังพัฒนาไม่เสร็จจริงๆด้วยนะฮะ กด space bar เพื่อดำเนินการต่อ โอเค อันนี้ก็เป็นสอนเล่นนะ WSD เคลื่อนไหว แล้วก็ shift วิ่ง แล้วก็ B เพื่อเข้าออกเหรอ โหมดการตกแต่งอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย นี่คือโหมดการตกแต่งอย่างนั้นเหรอ เลือกวัตถุ คลิกซ้าย หยิบ จับได้อันนี้ หรือมันไม่ใช่ Stardew เนี่ย หรือมันเป็นเกม <laughs> เขาเรียกไง จัดร้านอาหารหรืออะไรหรือเปล่าวะ มันต้องเป็น อันนี้เป็นโต๊ะนั่งใช่ไหม เหมือนเป็นโต๊ะบาร์พวกนี้ป่ะ มันจะต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ฟึบ เอ้ย สวยสุดยอดอันนี้ แล้วก็เทียนเอาไว้ไหนวะเนี่ย กลางโต๊ะเหรอ สุดยอด อันนี้สุดๆเลย เฮ้ย ได้แล้วว่ะอันเนี้ย ใช่ป่าวะ มันไม่ใช่เกมปลูกผักครับ มันเป็นเกมเปิดโรงเตี๊ยม <laughs> ก็คืออันนี้คืออะไร เสิร์ฟลูกค้า 6 ลูกค้าอย่างนั้นเหรอ อุ้ย ไม่ได้เอาไม้กวาดมากวาดแต่เอามาตี เหลือจะเชื่อ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ลูกค้าคนแรกเรา เขาจะสั่งอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ลูกค้าได้ทำการสั่งซื้อรายการไอเทมเข้าไปใกล้ๆลูกค้าแล้วกด E เพื่อเสิร์ฟ เอา อันนี้เข้าไปใกล้เกินเหรอ เอาเข้าไปใกล้เกิน <laughs> ว่าไงเพื่อน เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมึงมากันรัวๆเลยอะ โต๊ะมันสกปรกแล้วอ่ะ กด E ที่โต๊ะค้างไว้แล้วทำความสะอาดมันนะ โอเค กด E ที่โต๊ะแล้วทำความสะอาดมัน เดี๋ยวมึงกินกันมูมามจังวะ แล้วคือในขณะที่ลูกค้าเขากินอยู่ คือเราสามารถเช็ดได้เลยเหรอ <laughs> โคตรขัด คุณนึกถึงดิแบบเรากำลังนั่งกินอยู่อยู่ๆเขาก็มาเก็บถ้วยเก็บจานแล้วก็ทำความสะอาดที่โต๊ะเรา <laughs> แค่อยากรู้จริงๆเลยว่าเจ้าทำความสะอาดที่นี่ยังไงอ่ะ อยากรู้เหรอฮะ ก็อย่างนี้ มีใครต้องการอะไรไหมฮะ <laughs> อย่างกดดันอันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเราแสดงว่าเราจัดห้องได้ เดี๋ยวเพื่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเราวาง แสดงว่าเราวางโต๊ะได้แล้วนี่ วางไงอ่ะ เก้าอี้ เอ้า มันหายไปไหนวะ เก้าอี้ ลากออกมาแม่งถือว่าเป็นอันนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวชิบหายแล้วเก้าอี้เล็กกูหาย เก้าอี้ฉันหาย ไม่จริง โอ้ยนี่ไง ได้แล้วข้าวต้ม เสิร์ฟข้าวต้ม8ชามนะฮะ รางวัลก็คือเป็นอะไรอะเนี่ย เป็นเหล้าผสมน้ำกับข้าวต้มธัญพืช อ๋อ มันมีเมนูใหม่ให้เราทำ แต่ก็คือเราก็แค่รับออเดอร์เฉยๆ ไม่ใช่เหรอวะ เราไม่ได้ทำให้กินด้วยซ้ำ มีเบียร์ให้กินนะฮะ อันนี้ มากินกันได้เลยนี่ ลูกค้ารายหนึ่งของคุณทำสกปรกที่พื้น กด V เพื่อไฮไลท์สิ่งสกปรก อ๋อ นี่ อ๋อมันจะดูได้ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยไอ้ลูกค้าก็มาเรื่อยๆเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนรับออเดอร์แป๊บเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวผมทำความสะอาดโต๊ะให้นะฮะมันไม่เอี่ยมมันไม่เอี่ยมอันนี้เดี๋ยวเช็ดก่อนเดี๋ยวเช็ดก่อนเดี๋ยวเช็ดก่อน โอ้โหลูกค้ามันก็มาอีกตอนนี้เรื่อยๆเลยว่ะนี้แป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> รับออเดอร์ โอ้โหรัวๆเลยอันนี้แป๊บนึงนะอุ้ยอันนี้ลูกค้าได้ทำการสั่งเบียร์ เชีย นี่เราเสิร์ฟได้แล้วเสิร์ฟได้แล้ว นี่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 มาแล้วมาแล้ว สวยสุดยอดเพื่อนเช็ดก่อนเช็ดก่อนเช็ดก่อนเฮ้ยเดี๋ยวมันเช็ดยังไงอะ อ๋อใช้ไม้กวาดป่ะนี่เอ้ยมันไม่ได้ฟาดแล้ว <laughs> นี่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 โอเคโอเค เดี๋ยวไหนบอกว่ามันเป็นเกมแนว Stardew ปลูกผักตีมอนอะไรพวกนี้ไม่เห็นจะตีมอนเลย <laughs> เดี๋ยว ภารกิจเราเป็นเสิร์ฟข้าวต้มธัญพืชเสิร์ฟเหล้าผสมน้ำอันนี้ได้ขวานทองแดงว่ะแล้วก็พรมเช็ดเท้าเอาว่ะสุดยอดเอาเบียร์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  เอาเลยเพื่อนเบียร์ผสมน้ำ <laughs> เบียร์ทุนต่ำนิดนึงนะนี้เช็ดเลยเช็ดเช็ดจังหวะนี้เช็ด เฮ้ยได้ขวานแล้ว คุณได้รับขวานทองแดงปิดโรงเตี๊ยมแล้วออกไปตัดต้นไม้กันเถอะเพื่อดำเนินภารกิจและรับเทคโนโลยีใหม่ๆนะ โอ้โหมันสั่งเรื่อยๆเลยคุณ อุ้ยแล้วมันมาเรื่อยๆเลยเดี๋ยวกด B เพื่อปิด ชิบหายแล้วปิดโรงเตี๊ยมยังไง <laughs> นี่ไงปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วรอเขาออกกันทำความสะอาดโต๊ะรอเลยจังหวะนี้ อันนี้มันถือว่าเลอะป่ะเนี่ยอันนี้เนี่ยเอาก็เลอะนี่หว่าอันนี้ ชึบเลอะเลอะอันนี้เลอะทำความสะอาดก่อนปิดร้านแล้วฮะบ่ายหนึ่งแล้วฮะปิดร้านโคตรเร็วอันนี้ จัดโต๊ะโดยใช้รายการไอเทมใหม่ของคุณเข้าสู่โหมดการตกแต่งกด B โอเคครับอ๋อแสดงว่าเมื่อกี้ตอนที่เรากดตกแต่งนี่คือเราตกแต่งตรงตอนนั้นไม่ได้ใช่ไหมเพราะยังมีลูกค้าอยู่นี่ต้องหันมาทางนี้แล้วก็ฟึบโอ้ยสุดยอดเอาว่ะ นี่2เทียนไปเลย double เทียนโอเคน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวผมไปสำรวจบ้านก่อนอันนี้เหมือนเขาบอกว่าออกไปข้างนอกได้นะฮะนี้เดี๋ยวต้องไปตัดไม้เขาบอกเงี้ยเดี๋ยวเราต้องดู quest ก่อนนะฮะอันดับแรกนี่ไงตัดต้นไม้5ต้นด้วยขวานทองแดงนะฮะได้รับโรงเลื่อยแล้วก็เคียวทองแดงด้วยว่ะเฮ้ยอันนี้มาแล้วว่ะเอาว่ะ Stardew นี่บ้านเราเหรอเนี่ยเอ้นี่ห้องเราเหรอเนี่ยห้องนอนเราเหรอ โอ้โหสภาพห้องนอนเด้อนี่คือห้องนอนของคุณหากคุณนอนดึกเกินไปคุณจะสลบโอเคฮะสูตรเดิมเลย <laughs> สูตรเดิมเลยอันนี้เฮ้ยแล้วชั้น2มีอะไรบ้านเรามีชั้น2ด้วยเหรอ อ้าวทำไมชั้น2มีแค่นี้วะ ทำไมชั้น2มีแค่นี้ เฮ้ยเอาว่ะมาแล้วอันนี้ ไหนดูดิอันนี้อะไรเป็นป้าย quest เราเหรอปฏิทิน จ้างพนักงานสรุปแล้วแม่งไม่ใช่เกมปลูกผักเหรอแต่เป็นเกมแนวแบบเขาเรียกไงเป็นแบบเกมแบบเปิดร้านเหรออ๋อผมก็โหลดทิ้งไว้ในเครื่องนานแล้วไงแต่คือแบบเขาเรียกไงอะลืม <laughs> ลืมไม่ใช่อะไร ตัดไม้ตัดไม้ ครบยังเนี่ยน่าจะอีกต้นหนึ่งนะเอาครบแล้วนี่หว่า ภารกิจต่อไปคืออะไรอ่ะ ทำแผ่นไม้20แผ่นที่โรงเลื่อยจะได้ pickaxe มาเหรอที่ขุดแล้วโรงเลื่อยนี่เราต้องตั้งไว้ข้างในเหรอข้างในบ้านใช่เหรอต้องตั้งไว้ในบ้านเหรอโอ้โหเฮ้ยทำไมมันใช้พื้นที่กว้างอย่างผมว่าน่าจะตั้งไว้ข้างนอกได้น่าจะตั้งไว้ข้างนอกบ้านได้กด B ได้ไหมกด B ได้อันนี้ไงตั้งไว้ข้างนอกได้ประเด็นคือวางไว้ไหนสิเดี๋ยวแป๊บนึงแสดงว่าเนี่ยมันให้เคียวตัดหญ้าเรามาแสดงว่าเดี๋ยวเราต้องตัดหญ้าก่อน อุ้ยอุ้ย อุ้ยพลังแห่งเคียว อุ้ยช่อย่า ตรงนี้ได้แล้ว เปิด นี่ไงไม้แผ่นต้องใช้ไม้เท่าไหร่อ่ะ2อันเพื่อทำเป็นไม้แผ่นเราต้องใช้ไม้แผ่นกี่อันนะ20เหรอแสดงว่าเราใช้แค่4ก็พอ <laughs> เสียงไม่อย่างกับไขลานอันนี้ให้เขาไขลานไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวเราไปตัดไม้เคลียร์พื้นที่รอบๆก่อนเวลามันเหลือเวลามันเหลือแล้วไม่มี stamina เกมเนี้ยไม่มีฮะหรอไม่มีหรอไม่มีจริงดิไม่มีหรือผมหาไม่เจอ เดี๋ยวไถหญ้าก่อนอันนี้ มันรกไปแล้วอันนี้เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเผื่ออนาคตเดี๋ยวเราจะต้องเขาเรียกไงนะเผื่อมันมีของอะไรให้เราวางเก็บของอะไรเงี้ยเราจะได้แบบมีพื้นที่เลย ไม่ต้องมามัวเคลียร์ให้เสียเวลาอนาคตอาจจะปลูกผักได้ก็เป็นได้แล้วทำไมคนมันเดินผ่านบ้านเราเต็มเลยวะเนี่ยโคตรไม่เป็นส่วนตัวเลยเฮ้ยมันมีอุณหภูมิด้วยว่ะออกไปนอกเมืองดิ เดี๋ยวดูก่อนออกไปนอกเมืองเอ้าออกไปนอกเมืองไม่ได้โอ้โหหมดสนุกเลยอย่างเงี้ยหรือมันไม่ต้องไปฝั่งนู้นวะได้ยังเฮ้ยได้แล้ว quest เราเป็นอะไรต่ออันนี้ ขุดแร่ ใช่ไอ้แร่นี้ไหม ป๊อกป๊อก ป๊อก เอาขุดแล้ว เอาขุดแค่แร่เหรอไม่ได้โต๊ะหินออกเหรอ <laughs> เอาขุดแค่แร่โอเคไม่เป็นไรขุดแค่แร่ก็ได้อันนี้ หมดไหมหมด อันนี้ขุดแร่โลหะเอาให้หมดเอาให้หมดของเราทั้งนั้นเลยอันนี้ มีภารกิจใหม่ทำตะปูกด H ขึ้นมา โอเคกด H นะประดิษฐ์ตะปู10อันนะฮะโดยใช้หลอมเหล็กและถังตีเหล็กผมว่าแถวๆนี้ที่เราเพิ่งเคลียร์ไปน่าจะวางได้อันนี้ โอ้โหดูดิ โคตรกว้างพื้นที่มันวางได้ไหมเนี่ยทำไมมันยังเป็นสีแดงอยู่วะเหมือนวางไม่ได้เลยอะเอาวางได้นี่หว่าเอาขี้โม้เนี่ย <laughs> ขี้โม้ เฮ้ยเรานี้ก็วางข้างในได้นี่ไงวางเลย แล้วก็นี้เป็นอะไรอะตอไม้กับขวานไอเทมใช้ตัดไม้ ระวังนี่เอ้ยเอาว่ะเป็นพื้นที่เฉพาะในการวางอย่างนั้นเหรออันนี้ก็ทำเป็นอะไรทำเป็นเหล็กเหล็กต้องใช้ อันนี้ตะปูต้องทำเป็นต้องใช้อะไรอ่ะเหล็กแท่งแล้วเหล็กแท่งมันต้องใช้ เอ้ามันต้องใช้แร่เงินน่ะมันต้องใช้แร่เหล็กในการอันเนี้ยเรามีแต่แร่ทองแดงอะฮะโอ้โหแล้วไม่มีเชื้อเพลิงต่างหากเวรกรรมแสดงว่าเชื้อเพลิงเนี่ยเราต้องใช้อันนี้นี่ฟืนเอามา10ก็ได้อ่ะน่าจะพอแค่นี้ โอเคอะเดี๋ยว <laughs> ทำหน้าที่ตัดเองเลยอัตโนมัติเดี๋ยวผมไปหาแร่เงินก่อนนี่เอ๊ะนี่นะผมว่าน่าจะเป็นถ่านว่ะกี่โมงแล้ววะตอนนี้ สี่ทุ่มยี่สิบ น่าจะยังพอมีเวลาอยู่อันนี้เดี๋ยวผมหาแร่เงินก่อนนะ ข้างล่างลงไปได้ไหมเฮ้ยข้างล่างลงไปได้ ลงไปไหนอ่ะ อุ้ยที่ไหนครับเนี่ยเฮ้ยนี่คืออะไรรวบรวมอะไรวะเนี่ยกิ่งไม้เศษจากของป่าเอาวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ยนี่แร่เงิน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 ใช่ใช่ใช่ต้องอันนี้อันนี้แน่ๆต้องเป็นอันนี้อย่างแน่นอนบาบแร่เหล็กครับผมแร่เหล็กนี่หว่าไม่ใช่แร่เงินเฮ้ยเดี๋ยวเก็บไม้ก่อนอะไรที่มันเก็บได้เก็บให้หมดของฟรีทั้งนั้นเลยเนี่ยอันเนี้ยแถวนี้เราไม่มีแร่เหล็กแล้วใช่ไหมแถวบ้านเราอะ แถวบ้านเรามีไหม เหมือนจะ เฮ้ยนี่ไงโอ้โห เต็มเลย แถวบ้านเราก็มีนี่หว่าเฮ้ยน่าจะยังพอมีเวลาอยู่เราสรุปตอนไหนอะตอนตี 2ป่ะถ้าตามเกมแล้วตอนนี้เราน่าจะยังพอมีเวลาเหลืออยู่ความโลภความโลภความโลภทำให้คนตายได้นะอันนี้ <laughs> ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเที่ยงคืน45หรือเราจะวูบ หรือเราจะวูบตอนตีหนึ่งกันนะเชื้อเพลิงเหรอ เชื้อเพลิงไม่พอ เชื้อเพลิงต้องการนี่ถ่านหินก็ได้มั้งชึบชึบเอาให้เต็มไปเลย แล้วก็ หลอมน่าจะพอไหมพออยู่ไหมน่าจะพอน่าจะพอนี้ไปแล้ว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 โอเคเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผมไม่มี stamina จริงๆด้วยฮะเกมนี้ แต่ผมว่าอนาคตอาจจะมีนะถ้าเขาพัฒนาเสร็จอาจจะมีก่อนที่จะเปิดโรงเตี๊ยมคุณจะต้องตุนสิ่งของไว้สำหรับวันนั้นด้วยนะไปที่ตู้ไปรษณีย์นอกโรงเตี๊ยมของคุณเพื่อสั่งเสบียงเพิ่มเติมต้องมีการเตรียมตัวก่อนเปิดร้านด้วยว่างั้นแหละ ไหนอันนี้คือไปรษณีย์เราใช่ไหมโอ้ยตู้ไปรษณีย์เนี่ยมันเป็นร้านซื้อของหรอกเหรอเนี่ยโอ้โหโอ้โหโรงเลื่อยที่เราได้มาฟรีๆนั่น4เหรียญทองเลยเหรอไม้ถูพื้นกูก็3เหรียญเงินแล้วนี้โอ้โห ชามข้าวแมวเฮ้ยเลี้ยงแมวได้เหรอเฮ้ยแลกเงินมัน drop เรื่อยๆเลยว่ะอันนี้เฮ้ยถือว่าสวยงามขุดเลยเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยเปิดร้านตอน8 โมงนะฮะแล้วก็ ค่อยปิดร้านแถวๆตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้วกัน <laughs> ทำงานแค่แป๊บเดียวเองเหรอไม่ได้มันต้องไปบริหารทรัพยากรอย่างอื่นด้วยฮะอันนี้ ได้ยังเฮ้ยได้แล้วนี่ว่าชึบได้แล้ว โต๊ะคราฟมันยังไงกันสิไหนดูดิอันนี้คืออะไรวะเนี่ยประดิษฐ์โต๊ะขนาดเล็กโดยใช้โต๊ะทำงานนะฮะ ถ้าประดิษฐ์ได้จะได้กระดาษรองแก้วอันนี้วางไว้ไหนได้อะวางไว้ข้างนอกข้างบนนี่ไว้ข้างบนบ้านแล้วกันแล้วก็ไปดูที่โต๊ะคราฟโต๊ะคราฟทำนี่ไงพอดีเลยแผ่นไม้20แล้วก็ตะปู10นะฮะตาม quest ที่มันให้มาเลยเราให้ใช้เวลาอีก1ชั่วโมงโอ้โหเวรกรรมคือเราจะต้องเก็บทรัพยากรทั้งหมดเพื่อมาอัปเกรดร้านนะประมาณนั้นนะเพื่อทำร้านประมาณนั้น อะไรที่เป็นทรัพยากรขุดมาให้หมดเนี่ยช่วงเนี้ย มันกำลังเป็นเชื้อเพลิงอยู่เนี่ยอย่าว่างอย่าว่างให้ทำเรื่อยๆ <laughs> ทำเรื่อยๆอันนี้เรายังมีอันนี้อยู่ใช่ไหมยัดเข้าไป ยัดฟืนยัดอะไรเข้าไป8 โมงแล้วนี่หว่านี้ชิบหายแล้วได้เวลาเปิดร้านแล้วต้องไปเปิดร้านแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ทันการ เปิดร้านฮะนี้ ฟึบเปิดร้านแล้วเรียบร้อยวัตถุดิบเรามีอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้ก็มีแค่ข้าวต้มธัญพืชแล้วก็ไม่มีอะไรเพิ่มเลยเฮ้ยมีคนมาเรื่อยๆเลยเฮ้ยร้านเราโคตรอร่อยเลยเนี่ย <laughs> หรือมีร้านอาหารแค่เจ้าเดียวอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้โหคือแบบเปิดร้านปุ๊บคนมาแบบรัวๆรัวๆนี้รัวๆเฮ้ยแล้วทำไมพวกมึงมาปุ๊บแล้วมึงแบบทำรกเลยเนี่ยเฮ้ยทำไมมึงกินเร็วจังวะเฮ้ยเพื่อนแป๊บนึงดิ เฮ้ยพี่สาวแป๊บนึงฮะเดี๋ยวพี่สาวต้องการเบียร์ว่ะโอ้โหแต่เช้าเลยนะพี่นี่เพิ่ง9 โมงอยู่เลยนะพี่ลูกค้ากำลังโวยวายโดยพวกเขามีเครื่องหมายอะไรอะเขาไม่พอใจเหรอเขาเข้าไปใกล้ๆพวกเขาแล้วกด E เพื่อลองทำให้พวกเขาสงบลงไอ้หมอนี่เหรอ ใจเย็นๆนะพี่ กด E แล้วอะกด E อยู่เนี่ยโอ้ไม่นะลูกค้าบางรายของคุณกลายเป็นตัวปัญหาไปแล้ว แป๊บหนึ่งนะพี่เฮ้ยก็ได้ข้าจะออกไปจากที่นี่อ๋อ <laughs> เขาเรียกไงต้องเอาไม้กวาดฟาดลูกค้าเพื่อไล่ออก <laughs> ไล่ลูกค้าออกโอ้โหโคตรดุร้ายและรุนแรงอันนี้โอ้โหวิ่งวุ่นเลยเฮ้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 ย เสิร์ฟ อันนี้อะไรอะทำความสะอาดโหแก้วแป๊บหนึ่งนะพี่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับกำลังไปฮะมีคนเดียวครับพนักงานมีคนเดียวครับแป๊บหนึ่งใจเย็นไอ้ธัญพืชเราหมดแล้วเหรอหมดแล้วจริงๆด้วย ที่เหลือก็เป็นข้าวต้ม <laughs> ไม่มีเมนูอาหารอื่นให้เขาเลยอ่ะอันเนี้ยอยากทำเมนูอาหารอื่นให้เขาจัง โอ้ยโต๊ะนี้เลอะโต๊ะนี้เลอะบริการดีบริการดีฮะเห็นโต๊ะเลอะแล้วต้องไปเช็ดเลยอันนี้เลอะยังนี้เลอะยังเลอะแล้วเลอะแล้วทำความสะอาดข้าวต้มได้ถูกมากเลย89เหรียญทองแดงเองอ่ะอันเนี้ยไม่ถึง1เหรียญเงินด้วยซ้ำเฮ้ยหมอนี่มันไม่โสลมอีกแล้วอ่ะใจเย็นนะเพื่อนเอาไปแล้วบริการคนนี้แย่มากเลยเฮ้ยมึงจะทำอะไรมึงจะข่มลูกค้ากู อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนฮะไม่เอา ทำไมทุกครั้งที่เรากด E เราไม่เห็นเกลี้ยกล่อมสำเร็จเลยวะอันเนี้ย <laughs> ไม่เห็นจะเกลี้ยกล่อมสำเร็จเลยวะตอนกด E อ่ะ ข้าอยากรู้จริงๆว่าเจ้าทำความสะอาดที่นี่ยังไงใช่ไหมฮะมันสะอาดใช่ไหมฮะหรือว่ามันสกปรก <laughs> เครื่องดื่มนี่มันถูกเติมน้ำเข้าไปนะ อย่าพูดมากจะพูดเยอะ <laughs> พูดเยอะโอ้ยตอนนี้กี่โมงแล้ววะเนี่ยลืมดูเวลา อ๋อบ่าย 3แล้วเดี๋ยวปิดร้านเลยแล้วกันอ่ะ เฮ้ยหมอนั่นมันหงุดหงิดอีกแล้วมันหน้างิ้วอีกแล้ว เอ้า ก็ได้ข้าจะใจเย็นลงเอาให้กดเอาผมไม่ได้กด E นะเมื่อกี้ผมกดคลิกที่ตัวละคร <laughs> หรือว่ามันต้องกดคลิกที่ตัวละครวะอันนี้อะไร รางวัลชื่อเสียงอ๋อคะแนนเครดิตร้านเราตอนนี้อยู่ระดับ1แล้วฮะนี้โอ้สวยสุดยอดโอ้ยไปกันแล้วรัวๆเลยขอบคุณครับขอบคุณที่ใช้บริการครับผมอันนี้ต้องทำอะไรต่อเฮ้ยลืมงานที่ทำไว้ค้างคาอันนี้เราต้องทำอะไรต่อวะเนี่ยประดิษฐ์โต๊ะขนาดเล็กเอ้า เราก็ได้โต๊ะแล้วไม่ใช่เหรอโต๊ะขนาดเล็กที่ว่านั่นน่ะเดี๋ยว โต๊ะเล็กจริงเหรอดิเดี๋ยวตาม quest เขาบอกให้ทำโต๊ะขนาดเล็กอ่ะอันนี้มันคือเก้าอี้ไม่ใช่เหรอมานั่งขนาด <laughs> มันก็บอกอยู่ว่ามันเป็นมานั่งนี่หว่า <laughs> มันไม่ใช่โต๊ะโต๊ะขนาดเล็กคืออันนี้เราต้องการเสาไม้แม่งเอ้ยเอาไม่เป็นไรถือว่าได้ <laughs> เก้าอี้เพราะเดี๋ยวเราทำโต๊ะเดี๋ยวมันก็ต้องการเก้าอี้อยู่ดีถูกไหมฮะเราแค่ทำเก้าอี้เผื่อไว้ก่อนแล้วค่อยทำโต๊ะทีหลังฮะ ใช่ไหมเราไม่ได้ทำพลาดนะฮะอันนี้ไม่ใช่ข้อแก้ต่างใดๆทั้งสิ้นอุ้ยทำ quest เสร็จแล้ว อะไรต่อวะ quest ต่อไปคืออะไรปลดล็อกห้องประดิษฐ์แล้วห้องประดิษฐ์เหรออ๋อไอห้องที่ถูกล็อกไว้อยู่ป่ะ มานั่งเพิ่มเติมสร้างหนึ่งมานั่งขนาดนี้ <laughs> กูทำไปแล้วไงประเด็นน่ะโอ้โหเอ้ยโอ้โหผมทำไปแล้วมานั่งอ่ะโอ้โหให้มาทำซ้ำอีกเวรกรรมอ๋อมันมีรูป quest บอกอยู่นี่หว่าอ๋อไอ้แดงๆนี่คือเป็น quest ใช่ไหมแม่งบอกอยู่อะเนี่ยแต่แม่งไม่ทันได้สังเกต ไม่รู้ป่าวะโอเคสร้าง ชึบหุ้ยกว้างอยู่กว้างอยู่โต๊ะนี้ ไอ้ย่าอุ้ยมาว่ะอันนี้เชิงเทียนใส่เพิ่มให้ความสว่าง แล้วอันนี้ถ้าเราจะจุด ไม่ได้ <laughs> เอ้าเชิงเทียนนี่มันจุดยังไงอะ ลงเตรียมเอา อันนี้นี่คืออะไรวะปลดล็อกห้องประดิษฐ์ โอ้โหมันต้องใช้40เหรียญเงินน่ะแล้วตอนนี้เรามี42โอ้โหใช้ไปนี่คือแบบหมดตูดอะแต่มันก็ อ่ะใช้ก็ได้ใช้ก็ได้ <laughs> เพราะมันต้องได้ถังน้ำอ่ะได้แบบได้ข้าวธัญพืชด้วยอันนี้นี่ไงแสดงว่าเราสามารถมาทำกับข้าวตรงนี้ได้แล้วเราข้าวต้มธัญพืชสุกใช้เวลาเพียงไม่กี่วิเท่านั้น ห้องแม่งมืดชิบหาย เอาปักเทียนสักหน่อยก็ได้กลางห้องแม่งเลย พร้อมเล่นผีถ้วยแก้วอันนี้ ต้องการเชื้อเพลิงอีกละ โอ้โห ต้องไปตัดฟืน ต้องไปเอาฟืนข้างนอกมา เหมือนจะไม่พอว่ะ ตอนแรกผมว่าจะไม่ทำฟืน แต่เหมือนจะจำเป็นอยู่อันนี้ ถ้าตอนไม่มีถ่าน เอาแล้วไม้หมดอีกเวรกรรม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตี 1แล้วนี่ว่า จะตี 2แล้วเดี๋ยว แป๊บนึง จะตี 2แล้ว กูจะแห้งตายแล้ว เดี๋ยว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  ลืมดูเวลา ลืมดูเวลา ทันไหม ตี 2พอดีเลย โอเคก็ขอจบไปก่อนแล้วกันนะเกม ชื่ออะไรวะละ <laughs> ชื่ออะไรแล้ววะTravellers Rest นะฮะ เกมนี้ก็เกินคาดนะ คิดว่าจะเป็นเกมแนวแบบเขาเรียกไงทำฟาร์มตีมอนนะฮะ แต่ก็เป็นเกมแนวเปิดร้านอาหารนะฮะ เก็บทรัพยากรนะฮะ มาทำร้านอะไรอย่างงี้นะฮะ มาทำร้าน มาทำเมนูอาหารอะไรพวกนี้นะฮะ จริงๆมันก็คงจะทำฟาร์มได้แหละ มันก็คงจะทำฟาร์มได้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมอาจจะยังไม่ถึงระดับนั้นนะฮะ เพราะว่ามันจะต้องคอยเขาเรียกไง คอยไล่ทำ quest ไปเรื่อยๆนะ เพื่อขุด เพื่อปลดล็อกไอ้พวกของทำฟาร์มนะฮะ โอเคก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดร้านทำอาหารกันต่อนะฮะอันนี้ <laughs> เราก็จะมาเปิดร้านชิวๆกันต่อนะฮะ อันนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบนะ ก็บอกได้นะฮะอันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็กดติดตามนะครับ ถ้าอยากจะแบ่งปันนะครับก็กดแชร์นะครับ มีอะไรอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะติชมอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับ หรือว่าอยากจะ request เกมอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับอ๋อแล้วก็ฝากแฟนเพจ Facebook ไปด้วยแล้วกันนะครับ เพจมีชื่อ ohhiyo นะครับ พิมพ์ไปตามชื่อช่องก็ได้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ไปว่าแฟนเพจโอทวายก็ได้นะครับ ขึ้นเหมือนกันนะครับ ในนั้นก็จะแชร์เกี่ยวกับคลิปเกมนะครับที่ลงช่องของเรานะครับ แล้วก็ลงเกี่ยวกับการ์ตูนมีมนะที่เป็นตัวละครมาสคอตจากช่องนะครับ ใครที่สนใจก็ฝากไปติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ โอกาสหน้าคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม